เริ่มเปิดเวลา เริ่มต้นมา
โอเคนะ ก็กลับมาอยู่กับเราอีกครั้งใน Chaos Studio นะกับ Chaos เล่าเรื่อง
เย็บ
ฮะหลังจากที่ห่างหายไปยาวนานกว่า สองสัปดาห์
ไอ้
ก็นานแล้วเนี่ย แต่คลิปนี้ถ้าเกิดดูใน
นานอยู่
YouTube มันจะ ลงติดติดกัน
<laughs>
โอเคฮะ ก็เราจะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะ วันนี้มีแค่ผมกับคุณก้องนะไม่เลยเงาเงาหน่อย
ใช่แล้วเหงาเหงามาก
เหงามากครับเหงาสุดๆไปเลยโอเคครับ วันนี้คุณก้องก็จะมาเล่าเรื่องแรกเลยนะกับเรื่องประสบการณ์การใช้กรรไกรกอไก่ตั้งหลายตัวนะครับเนี่ย
เออเดี๋ยวเรื่องเนี้ยมัน มันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ หวาดเสียวนิดหน่อยนะหวาดเสียวนิดหน่อย
โอ้หวาดเสียวผมผมผมไปแล้วผมไปแล้ว
แต่ยัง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 ไม่เริ่มเล่าเลย
อ๋อครับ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 โอเคครับ
เรื่องมันเกิดจากที่ คาบสุดท้ายของวันที่เรียน วันนั้นอ่ะจะเป็นวันเสาร์เนี่ยนะวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นเคมีใช่ไหมเคมีเคมี
ครับผม เคมิคอลครับ
ใช่เราก็จะนั่งเรียนกันปกติจนถึง ช่วงสุดท้ายอาจารย์บอกว่าให้พักก่อนใช่ไหม
ครับผม
ประมาณยี่สิบนาทีสุดท้ายเขาจะให้พักก่อน
ครับ
แล้วเขาเข้ามาตอนสักสิบนาทีสุดท้ายเนี่ยช่วงระหว่างนั้นอะผมก็เบื่อเบื่อไม่รู้จะทำอะไร
ครับ
ผมก็หยิบกรรไกรขึ้นมา
เฮ้ย
<laughs> เป็นกรรไกรสีส้มเหมือนกรรไกรปกติ
ครับ
ที่หาได้ตามทั่วไป
ครับ
ด้วยความพิเรนนะผมก็เอา ใช้นิ้วโป้งนะนิ้วโป้งจับกรรไกรกับนิ้วกลาง ปกติแต่ส่วนใหญ่เราจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งใช่ไหม
ครับผม
เราก็ตัดปกติ
โจโก้
แต่ผมแต่ผมใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางอะตัด
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ตัดกระดาษนะตัดพวกอากาศอะเออตัดเล่นอะ
เฮ้ยโอ้โหคนนี้ไม่ธรรมดา
ชุบชับชุบชับเล่นอะชุบชับชุบชับอะ
ขาดเลยขาดดังชอบชอบชอบ
เออตัดไอ้ขาดอะชับชับอะตอนแรกก็ตัดปกติปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาเหม่อแล้วก็ตัดตัดเล่นไปสักพักอยู่ดีๆอุ้ย
เออ
โดนอะไรวะ
เฮ้ย
แล้วก็มองที่มือตัวเอง เข้านิ้วไอ้เฉวนเข้านิ้ว
โอ้หมายถึงไกลตัดโดนเข้านิ้วแน่เลย
เออไกลเข้าเข้านิ้วเลยนิ้วเนี่ยมันจะเป็นนิ้วใช่ไหมแล้วมันก็จะมีส่วนที่ออกมาของนิ้วอะ ตรงข้อนิ้วบนอะ
เรามีภาพประกอบไหมครับไม่มีภาพประกอบไหมครับ
มีมีครับถ้าถ้าถ้าคุณบอสใส่ก็มีถ้าคุณบอสไม่ใส่ก็ไม่มี
โอเคครับโอเคครับต้องมาต้องมาดีนะครับ
เออ
เออ ครับผม
หลังจากตัดเสร็จแล้วนะก็ก็เห็นแล้วอะเออว่าเนื้อมันหลุดออกมาคือเห็นเนื้อแหละ
โอ้ เนื้อหลุดเลยเหรอครับ
เออแต่แต่ไม่รู้ว่าเนื้อตอนนั้นหายไปไหนแล้วไม่ได้เก็บไปทิ้งอะ
ครับผม
ไม่รู้ไม่รู้มีคนเห็นป่ะ
ครับ
หลังจากนั้นนี่ก็วางกรรไกรไว้ที่โต๊ะใช่ไหมแล้วก็เดิน เดินแบบเดินกุมมืออะเดินแบบว่าเหมือนกำหมัดข้างขวาไว้อะแล้วก็ใช้มือซ้ายกุมไว้อะ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ ทำเป็นเดินออกจากห้องไปห้องน้ำเออตอนนั้นยังไม่มีเพื่อนรู้นะ
ครับ ครับ
ก็เดินเนียนๆเดินไปห้องน้ำพอใกล้ถึงห้องน้ำเนี่ยก็มาแบบจะดูหน่อยว่าแผลเป็นไงบ้างโอ้ยเลือดเลือดเลือดเต็มมือเลย <laughs> เลือดเต็มมือเลย
เลือดอาบ เลือดอาบ
เพราะว่าแผลมันเป็นรูเลยไงเลือดแบบไหลออกมาเต็มอ่ะ
อ๋อครับครับ
เออแล้ว
ก็ ถ้าเกิดใครดูอยู่นะอย่าเลียนแบบนะมันอันตรายนะ
อย่าอย่าเล่นแบบอย่าอย่าเล่นพิเรนอย่าเล่นพิเรน
คือพี่ก้องเขาอยากได้คอนเทนต์นะไม่ใช่อะไม่ใช่พูดเลย
คอนเทนต์แบนคอนเทนต์แบน
คอนเทนต์แบบ นี่เราให้เกียวศูนย์สามออกดีไหมเนี่ยคอนเทนต์ก็ไม่ค่อยทำเลย
เออคอนเทนต์นี่ก็คิดไม่ช่วยเลยครับโอ้โห
โอ โอเคครับคุณก้องเล่าต่อแล้ว
เออหลังจากที่แบบว่าเห็นเลือดเนี่ยก็รีบเลยรีบไปล้างเลยไปห้องน้ำไปตรงซิงค์ล้างมือก็ล้างโอ้โห
อ๋อ
น้ำเป็นสีแดงเลย
เฮ้ย
ไม่ใช่ล้างผู้ไม่ใช่ล้างผู้กันอะละแบบสีแดงอะ
เฮ้ยมีคนเทเฮลบอยมาแน่เลยว่ะ
แล้วประเด็นคือตอนนั้นมันมีพี่อยู่ในห้องน้ำด้วยแบบพี่ที่แบบว่ากำลังจะกลับบ้านใช่ไหม
เอาแล้วครับ ครับ
พี่เขาจะบางทีอาจารย์เขาจะปล่อยเร็วแล้วก็แบบกลับบ้านได้เลยแต่วันนี้
ครับ
เพราะว่าเขาแบบใกล้สี่โมงแล้วก็กลับบ้านได้เพราะมันเป็นวันเสาร์ด้วย
ครับผม
ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนเยอะเหมือนวันปกติ
ครับ
พี่เขาก็มองมาทางกูไว้ว่าเอ๊ะน้องเป็นไรอะอ๋อ
น้องเป็นไรอ่ะน้อง
เอาผมเลือดเลือดออกนิดหน่อยอะ <laughs> พี่ก็บอก ไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าหน่อยนะบอกนะพี่พี่ก็ทำหน้าพี่ก็ทำหน้าแบบไม่น่าหน่อยนะแบบงงสงสัยอะ
นิดหน่อยมึงเหรอ
เออคือคือคือเลือดคือเลือดมันเต็มมือแหละแล้วแบบพอล้างแล้วน้ำก็เป็นสีแดงเนี่ยพี่ก็งงพี่ก็เดินออกจากห้องไปไม่ได้ใส่ใจอะไรกูก็ล้างนะก็มองหาทิชชู่ไม่มีทิชชู่ก็นึกได้ทิชชู่อยู่ทิชชู่อยู่ชั้นล่างเออก็เลยลงเดินลงไปชั้นล่างแล้วมือมือมือที่แบบ
ไม่ใช่ อ๋อ อ๋อครับ ครับผม เอาแล้ว
โดนน้ำแล้วแผลก็แบบโดนน้ำไปด้วยแล้วแม่แล้วเลือดแล้วเลือดก็หยดอ่ะติ้งติ้งอ่ะเลือดผสมกับน้ำมันก็หยดเต็มพื้นเลย
ครับ เอาแล้ว
แต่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 กูใช้ตีนเขี่ยๆ
ผมแนะนำนะ
ใช้ตีนเขี่ย
ถ้าครั้งหน้าคุณก้มมาแบบเนี้ยแนะนำให้ดูดนิ้วไว้ตลอดเวลา
ๆโอ้ยดูดดิ้วหูยอร่อยเลยดิตายตาย
ต้องพายดูดเลือดตัวเองเอาเลย
แวมไพร์กินเลือดตัวคนอื่นสิกินเลือดตัวเองทำไม
ชีวิตไงชีวิตไงโอเคครับ
เออ หลังจากนั้นผมก็ลงไปชั้นล่างใช่ไหมลงไปไปหยิบทิชชู่มา ประมาณสักสี่ห้าแผ่นแล้วก็อุดแผลไว้อุดแผลไว้อืมแล้วก็กุมมือท่าเดิมแล้วก็หยิบอีกสี่ห้าแผ่นเสร็จเก็บใส่กระเป๋าเพื่อเพื่อฉุกเฉิน แล้วก็ทำเดินเนียนเข้าห้องแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับผม
ก็เปิดประตู กุมมือกุมมือกุมมือให้จนหมดคาบอะ
ตรงมือครับ
เวลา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 ครูเขาให้เขียนเนี่ยกูก็เนียนๆเหมือนเขียนนะแต่ไม่ได้เขียนเพราะว่ามันใช้มือขวาเขียนไงผมผมเป็นผมเป็นข้างขวาไอ้ที่ที่ตัดอะมันเป็นข้างขวา
ครับ เขาเลยลงทุนใช้ขาซ้ายในการเขียนแทนนะ
เออใช้โยคะสไตล์โยคะที่เรียนมาทุยโอ้ใครไปเขียนได้
โอเคครับ โอเคครับ
ก็นั่งรอจนหมดข้าวใช่ไหม
ครับผม
วิแต่เลือดไม่ได้ออกเยอะนะไม่ได้ออกเยอะจนแบบหน้าซีดเนี้ยไม่ได้ขนาดนั้น
ครับผม
แต่ก็ออกแบบเต็มมืออะถ้าเต็มมือ
ด่าไปสิครับตัวได้ซี่ไปแล้ว <laughs> ลอยมาตัวแล้วเหลือแค่ที่หน้า
หลังหลังหลังจากนั้นนะก็แบบกลับวินกลับบ้านนะกลับบ้านแล้วก็กลับวินรีบรีบกลับบ้านแล้วก็ไปทำแผลแล้วก็
ครับ ครับ อ่า
แล้วก็เห็นเลยว่าแผลมันอะไม่ได้ไม่ไม่ได้ลึกมากก็ถือว่ายังดีอยู่ประมาณประมาณมิลหนึ่งได้ไหมประมาณมิลหนึ่ง
ไม่ลึกมากครับ อืมแต่ในเสาอากาศเลยไม่เหรอ
น่าจะมิลหนึ่ง อุ้ยไม่ขนาดนั้น
อ๋อครับครับ
ไม่มิลก็สองมิลอ่ะน่าจะประมาณประมาณนั้น
ครับผม
ก็ก็ทำแผลเสร็จแล้วก็
ครับ
จบจบเรื่องตอนนี้ก็ยังเป็นแผลอยู่นะรักษาอยู่
วะ มันเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานเนี้ย ได้ข่าวว่า
ใช่เพิ่งเกิดขึ้น
เรื่องเรื่องของคุณนี่ดังขนาดไปสร้างเป็นอนิเมะเรื่องฟูลเมทัลอัลเคมิสเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมอันนั้นเป็นแบบเรื่องแยกเป็นช่วงที่แขนขาดนะ แล้วใช้ศิลาเพื่อฟื้นแขนกลับมาเฮ้ยได้เหรอวะ
เฮ้ย นายดิ นั่นนั่นเรื่องแขนแขนคนคนพิการนะ
เออ แขนคนพิการแขน
ไม่อยาก insert ภาพเลยมันแบบมันทำลายภาพลักษณ์มันนิดนึงโอเคฮะ
แขนคนเป็นแปรธาตุดีครับ
อ๋อครับ ถ้าเกิดมันแขนคนคนเป็นฮาร์ดนี่แนะนำให้ไปดูนะอนิเมะดีดีเรื่องหนึ่งแหละ
อันนี้ไม่ดี
ครับ
คนหล่อก็ดู
หล่อเท่หล่อเท่
คนสวยคนสวยงามก็ดูได้
ครับผมดูได้หมดแล้ว
ใช่ใช่
ไปถึงฟูลเมทัลแล้ว
หมายถึง อย่าดีกว่าครับอย่าดีกว่า
<laughs> มันส่งให้หวานเจี๊ยบเลยอะ
อย่าดีกว่าอย่าดีกว่าในในหัวนี่คิดไปไกลแล้วในหัวนี่คิดไปไกลแล้ว
<laughs> โอเคครับมาสู่เรื่องต่อไปครับเรื่องฝัน
เออ
ผมนี่ตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากเพราะผมไม่รู้จะเล่าได้ดีแค่ไหน
เออเพราะเรื่องมันดีมากเลยนะครับผม
ใช่ครับเรื่องมันดีมาก
เออบอกไว้ก่อน อันนี้เรื่องจากอาจารย์นะอันนี้เรื่องจากอาจารย์
ครับ อาอาจารย์ที่โรงเรียนนะ
อาจารย์ครับครับครับอาจารย์ที่โรงเรียนครับ
อ๋อนึกว่าอาจารย์ยอดโอ้โห
อื้อ
นึกว่าท่านมาเล่าเองเลยนะก็ตรงนี้ก็ไม่ได้ลบหลู่นะคือแบบพูดไว้เป็นอุทาหรณ์สอน ใจนะ
ใช่ครับเรื่องนี้มัน ต้องฟังให้ดีนะครับ
ครับต้องฟังดีๆแล้ว โอเคครับถ้าเกิดผมพูดสะดุดตรงไหนคุณก้องช่วยเสริมด้วยนะ
อ๋อได้ครับได้
ครับเรื่องก็มีอยู่ว่านะเป็นเรื่องราวของอาจารย์ที่เขาเล่าให้เราฟังนะเมื่อประมาณ นานแล้วอะนานแล้วอะ อาจารย์เขาอะเคยปวดฟันนะ เขาได้ไปหาหมอ แล้วทีนี้นะหมอเขาก็แบบทำให้ใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรแล้วก็กลับไป
ใช่ใช่
ปุ๊บแล้วทีนี้มันปวดขึ้นมาอีกครั้งนี้แบบอาจารย์ไม่เชื่อใจหมอเลยแล้วเลยเปลี่ยนหมอ ไปอีกที่หนึ่ง
อืม
ชื่อชื่อโรงพยาบาลชื่ออะไรฮะ
บาลสิริสิริโรงพยาบาลสิริสักอย่างเนาะจำจำไม่ได้แล้วจำไม่ได้
โอเคครับ น่าจะรู้กันนะน่าจะรู้กันละ โอเคฮะก็ทีนี้เขาได้ไปหาหมอแล้วหมอก็ฉีดยาชา และพยาบาลให้พยาบาลฉีดยาชาให้แล้วขนาดเข็มนี่แบบอืม
อืม
เท่าแขนนะเท่าแขนอะ
เอกอะอันดับเอกเลย
อันบอกเฮ้แหลมนิดเดียวที่เหลืออันเท่าแขนนี่มันเอามาฉีดคนจริงเหรอวะ
เอาไปฆาตกรรม
เออโอเคครับทีนี้ก็ฉีดไปอะเฮ้ย แล้ว หมอก็ให้นั่งรอใช่ไหมทีนี้คนป่วยก่อนหน้าคือคนที่มาฟันอะก่อนหน้าเสร็จแล้วก็เดินออกมาคุณหมอก็เลยมาเรียกว่า
ใช่ครับ
เออคุณตื้อครับ ช่วย เออแล้วก็ดูถามว่าชาหรือยังครับ ก็แล้ว เออคุณครูพูดแกว่าคือ
อาจารย์เขาก็ถามว่าชา ยังไงเออวันนี้
เออชาชายังครับอะไรพวกเนี้ยแล้วหมอให้วิธีตรวจว่าชายังโดยแบบกัดปากตัวเองใช่ปะ
นะ ใช่ใช่
กัดปากตัวเองก็แบบอุ้ยยังเจ็บอยู่เลยก็เลยแบบ ยังนั่งรอต่อแล้วเขาให้คนต่อไปจากอาจารย์แกไป ไอ้นั่นก่อนไปทำฟันก่อน
ใช่ใช่
ครับทีนี้พอเสร็จคนนั้นปุ๊บก็มาอีกรอบนึงแล้วถามว่าอาจารย์ชายัง ปุ๊บอาจารย์ก็กัดปากตัวเองครั้งหนึ่งบอกเออยังไม่ชาเลย ยังเจ็บเหมือนเดิมเลยก็ให้คนต่อไปไปอีกรอบคราวนี้มาละมาละ
อืม
อันนี้คุณครูได้ไปแล้วใช่ไหมคุณก้อง
ใช่ฮะ
ครับตอนนี้เข้ามาใน ห้องแล้ว ทีนี้คือเขา ต้องทดสอบก่อนใช่ปะ
ใช่ครับเขาจะทดสอบแบบตอนแรกบอกคิดว่า อาจารย์เนี่ยเขาแกล้งเขากลัวกลัวว่าจะทำแล้วเจ็บ
อ๋อกลัว กลัวกลัวกลัวว่าแบบกลัวการทำฟันไงเพราะแบบมันกลัวว่ามันจะเจ็บ
ใช่ เออ ใช่เขาก็เลยไปแกล้งว่ายังไม่ชายังไม่ชายังไม่ชาคนอื่นเลยคนอื่นเลยเนี่ย
เลยแกล้งแบบ เออใช่ แล้วความจริงแล้วกูนี่ปวดปวด
โอ้โห
ครับโอเคครับก็หมอเลยแบบให้ พยาบาลล็อกตัวไว้แล้วแล้วก็หยิบของมาแบบทำแบบให้เขาเรียกอะไรอะ
เออ จะทำแบบดูฟันวันเนี้ย
ดูฟันดูฟัน แต่อาจารย์นี่ไม่ได้แบบให้จับตัวนะแต่ไม่ได้ปิดตานะโอ้โหหมอหยิบอะไรมาเห็นหมดเลย
เห็นมีดอะแต่เป็นมีดหมออะแบบแทงเข้าไปในเหงือกเนี่ย
เออ เบอร์สิบเอ็ดอะเบอร์สิบเอ็ดอะ
โอ้โหมีดหมอเบอร์สิบเอ็ดอะโห
โอ้ โหไอของดีเลย เจ็บ นี่เอามาแล้วนี่เห็นแบบสุดยอดไปเลยแล้วทีนี้ใช่ไหมด้วยความที่อาจารย์ก็ยังไม่ได้ชา
ใช่ใช่
ใช่ใช่พอเขาหมอเขาสอนฟังเสร็จปุ๊บเขาร้องไงครับ
เขาร้องโอ้ยอย่างนี้เลย
โอ้ย
อาจารย์ร้องโอ้ยลั่นห้องเลย
ทำไมมันเป็นงานโอ้ยแบบเอาซะคนข้างนอกเสียขวัญเลยอะ
เออใช่พยาบาลคนอื่นก็ตกใจกันหมดเลย
ใจกันหมดเลยอะแล้วไงต่อนะครับคุณก้องผมเริ่มลืมละ
แล้วแล้วหมอก็ถามว่าอันนี้แกล้งหรือยังไงเนี่ยอันนี้แกล้งหรือยังไง
โอ้โหไม่แก้ครับ
อาจารย์ก็บอกโอ้โห ใครใครจะมาแกล้งโอ้โห
โอ้ โหจริงแท้แน่นอนครับ
เออบอกเขาก็เลยหยิบยาหนึ่งมาฉีดต่อ
อ๋อ ครับผม
แป๊บเดียวก็ชาเลย
อ้าวเอาไม่ใช้ตั้งแต่แรกโอ้
เพราะมันมันมันไม่ได้ครับครับหมอบอกว่าอันเนี้ยมันมันอาจารย์บอกมารู้ที่หลังว่ามันเป็นมอร์ฟีนไง
เจ็บตั้งนาน อ๋อมองไม่
มันเป็นยาเสพติด
อ๋อ
มันเป็นมอร์ฟีน
นี่น่าล่ะได้ข่าวว่าอาจารย์นี่ยิ้มตลอดเลยในสงคราม
เอาอาจารย์ที่บอกบอกฉีดเพิ่มแบบว่าฉีดเพิ่มแบบไม่ใช่ครับอันอันนี้อันนี้เสริมเสริมไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อันอันนี้เรื่องเสริมขึ้นมาเองฮะเออเราก็ไม่ได้ล้อเลียนท่านนะครับอาท่านอาจารย์
นะ <laughs> สั่งขออภัยครับผม
ขออภัยครับอาจารย์ยอดเออไม่ใช่
เฮ้ยอาจารย์อาจารย์คนนั้นแหละไม่ใช่อาจารย์ยอด
แล้ว
อาจารย์ราชาใช่ไหม
แต่เรื่องเล่าของแกเยอะนะ
ใช่ใช่เรื่องราวเขาเยอะ
ครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องฟัน
อ่ะ ใช่ครับผม
หลังจากวันนั้นเขาแทบไม่ปวดฟันอีกเลย
<laughs> เขาได้บทเรียนว่าต้องทำความสะอาดฟันทุกครั้งนะครับผม
มัน นะครับมันทรมานเหลือเกินนะก็
เออ
เดี๋ยวผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะว่าอาจารย์แกนี่มีเรื่องเล่าเยอะนะฮะแต่ช่องเราก็จะเอาเรื่องเล่าของอาจารย์แกมาเล่าเพิ่มนี่แหละ
ใช่เรื่อง เรื่องเรื่องเรื่องหลอนก็มาจากอาจารย์แกนะครับ
ครับเผื่อใครไม่รู้นะมาจากอาจารย์แกถ้าใครยังไม่ดูกดปุ่มตัวไออะ
เออ
ขายจนเต็ม โอเคครับก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ถ้าอยากฟังอีกก็บอกมาครับจะได้ไปบอกอาจารย์
<laughs> ได้แล้วอาจารย์ที่เหมือนทางเรื่องเล่าครับผม
โอเคครับ ครับครั้งเรื่องเล่า เป็นอาจารย์ที่มีประสบการณ์โชคโชนนะโอเคครับ
ใช่ อายุเยอะไงอายุเยอะ
ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะพี่แบ็คแจ็ค
กับคุณบอสมาเล่าเรื่องวันนี้
ก็ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ